คุณผู้ชมครับผมอยู่บูมนะครับผมวันนี้ก็ Autobahn Thailand มีรถมารีวิวให้ชมกันนะครับผมอย่างที่เห็นนะผมด้านข้างนี้นะครับผมเป็น BMW นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม G หกสิบ ซีรีส์ ห้า ใหม่นั่นเองนะครับผมเป็น New Lab ใหม่สดๆหมดๆทุกอย่างนะครับผมเพราะอะไรไม่เหมือนเดิมอีกแล้วไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยครับแบบตัวเก่าครับผมไม่ได้เอาเสียด้วยครับผมเป็น New Gen นั่นเองฮะ G หกสิบ นะครับผมเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับผมคุณผู้ชมครับทางนี้นะฮะ กระจังหน้านะครับผมไม่เหมือนเดิมอีกแล้วอีกต่อไปนะครับผมคล้ายๆเดิมแต่ว่ารับกับกันชนหน้าใหม่นะครับผมซึ่งมีความดูเดือดมากขึ้น feeling เนี่ยก็คือจะคล้ายๆ ไอ ห้า และ ไอ เจ็ด ด้วยนะครับผมก็คือจะเป็นหน้าเต็มๆนี้หน่อย นะครับผมกันชนมาเป็นแบบรูปร่างแบบนี้มีรูลมตรงกลางนะครับผมหล่อมากๆคันนี้นะผมบอกก่อนว่าเป็น ห้าสองศูนย์ ดี ล็อตแรกนะผมที่ได้มาเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ลงตัวสุดนะครับผมกระจังหน้านะผมพื้นผิวต่างๆทำแบบใหม่มานะผมตรงตัว front hood นะครับผมลากมามีร่องนะครับผมที่โลโก้นะครับผมแล้วก็ลงไปที่กระจังนะครับผมสวยมากนะฮะ หล่อนะครับผมไฟเปลี่ยนนะครับผมคุณผู้ชมเป็น บี เอ็ม แอล อี ดี นะครับผมหล่อมากๆนะครับผมมี Daylight Daytime Light นะครับผมเป็นแบบใหม่นั่นเองเป็นไฟแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับผมตัวเก่าจะเป็นตัวเก่าจะล่าสุดเป็นตัว L ขึ้นมานะครับผมตัวนี้ก็เป็นแบบ นี่เองนะครับผมตามนี้นะฮะหล่อสุดๆนะครับผมแล้วก็ล้อที่ให้มาใน ห้าสองศูนย์ ดี นะครับผมตัวนี้นะครับผม G หกสิบ ให้ล้อ ยี่สิบ นิ้วมา แต่ว่าเป็นล้อ M นะครับผมตัวยางเนี่ยก็ให้มาเป็น Pirelli เลยนะฮะ P ศูนย์ นะผม สอง สี่ ห้า สี่สิบ ยี่สิบ นั่นเองครับผม คันนี้เนี่ยถ้าผม จับของใส่เนี่ยผมคิดว่า ยี่สิบเอ็ด นิ้วน่าจะเดือดน่าดูฮะคันนี้ดูลุคเขาใหญ่ขึ้นจริงๆฮะไล่มาเลยครับผมเบรกนะครับผมให้เป็น M Sport มานะครับผมเป็นสีแดงครับผมตัวใหม่ล็อตใหม่ให้สีแดงมาหมดเลยนะฮะไม่มีสีน้ำเงินแล้วนะครับผมแต่ว่าตัวปั๊มต่างๆก็ยัง performance ไม่เท่า M P อยู่ดีนั่นเองนะครับคุณผู้ชม รอ สุดๆตัวนี้ไม่ได้ให้ซันรูฟมาครับผมซันรูฟข้างบนหลังคาเนี่ยจะเป็น ห้าสามศูนย์ ดี ลืมบอกอีกอย่างนึงคุณผู้ชมครับผมตัว G หกสิบ นะครับคุณผู้ชมครับผมตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าของแต่งเนี่ยเริ่มเอาทยอยออกมากันเรื่อยๆนะครับผมมีทั้ง M Performance นะครับผมมีทั้ง ที เอ เค ดี นะครับผมที่คันนี้จะติดนะครับผมแล้วก็มี Maxton นะครับผมคุณผู้ชมลูกนี้ที่ออกมาแรกสุดจะเป็น ไอ ห้า นะคุณผู้ชมก็อย่างที่เห็นผม ไอ ห้า ก็ใส่ถึงชุดแต่งคล้ายๆกันได้นะครับผมแล้วก็มีที่ออกมาถ้าเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับผมก็จะมีตัวไฮบริดนะครับผม ห้าสองศูนย์ ดี แล้วก็ ห้าสองศูนย์ ดี นะครับผมดีเซลนั่นเองนะครับผมดีเซลก็ประหยัดมากๆนะครับผมไฮบริดก็แรงนะฮะ มาโดยรวมครับผมครึ่งหน้านี่คือเปลี่ยนโฉมมาจากเดิมมากๆครับผมคือกระจังก็เปลี่ยนไฟหน้าก็เปลี่ยนกันชนหน้าก็เปลี่ยน part ทั้งหมดที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้นะผมก็ทำมาสำหรับตัวนี้เลยนะฮะใส่ได้เป๊ะนะครับผมต่อมาฮะกระจกข้างเป็นใหม่แล้วไฟอยู่นี้คือมีความซีนี่นะครับผมมีความแบบเล็กลงนะครับผมตัวไฟเล็กลงแต่ว่าตัวกรอบใหญ่ยักษ์มากนะผมมองชัดคมชัดทั้งหมดนะฮะ มือจับนะครับผมเปลี่ยนแล้วฮะ เป็นแบบตัวใหม่ทั้งหมดนะครับผมนี่เปิดแบบนี้นะครับผมจะไม่มีการล้วงอีกต่อไปนะครับผมตัว Comfort Access ก็คือตรงนี้นะครับผมตัวล็อกนะฮะเป็นสามขีดกดได้นะครับเท่มากด้านหลังนะครับผมก็จะมีตัวโลโก้คำว่าห้านะครับผมลงมาโคนหลังนะครับผมก็เพื่อสื่อว่าเนี่ยคือซีรีส์ห้านะครับผมแน่ ต่อมาคุณผู้ชมด้านหลังครับคุณผู้ชม ครับมาที่ด้านหลังบ้างนะครับผู้ชมครับผมก็จะเห็นว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะผมหนึ่งเลยนะครับผมได้สปอยเลอร์มาแล้วผมเป็นสีดำเงาเป็น Gloss Black นั่นเองนะครับผู้ชมโลโก้นะครับผมรอบนี้มาเป็นห้านะครับผม สองศูนย์ ดี นะฮะ ห้าใหญ่นะครับผม แปลกมาก เปลี่ยนไปเยอะมากจริงไฟท้ายครับผมเป็นแบบนี้ครับผมเป็นเส้นๆหล่อดูดีครับผมดูอวบอ้วนดีฮะครับผมด้านล่างครับผมเป็นกันชนนะครับผมหลังอันนี้ครับแต่ diffuser เนี่ยเขาขึ้นมาสูงถึงขนาดนี้เลยนะฮะเซนเซอร์อยู่ข้างบนนะไฟนำทิพย์นะครับผมแล้วก็ มีตัวดำด้านตรงนี้ <laughs> มาครับผมใครใช้รุ่นนี้อยู่เปลี่ยนด้วยนะฮะและท่อซ่อนอยู่ข้างในนะผมก็เหมือนเรายก ไอ ห้า มาแล้วยกท่อใส่ข้างล่างไปนะครับผมเนี่ยในความคิดผมนั่นเองนะครับโอเคคุณผู้ชมในเมื่อข้างนอกเป็นแบบนี้แล้วไปดูข้างในฮะ โอเคครับคุณผู้ชมครับผมกุญแจนะครับผมเป็นแบบใหม่แล้วนะครับผมแบบ ไอ เจ็ด นี่เบิร์นะฮะ นี่ นี่นะครับผมตัวปุ่มล็อกนะครับผมอยู่ข้างๆปุ่มล็อกอยู่ตรงกลาง อันเดียวโดดๆเท่มากนะครับผม โอเคต่อเนื่องฮะมาเริ่มเลยดีกว่าสิ่งที่ผมว้าวที่สุดในรุ่นนี้นะครับผมอย่างที่ผมจะพูดกับทุกคนเลยนะเบาะ เบาะแม่งนิ่มแล้วครับผมดูความหนุบหนับของเขา โอ้นี่รีวิวแบบอัดบ้านนิดนึงนะคุณผู้ชมแต่ว่าคือเบาะสบายมากปกติผมผมก็เคยได้ลองนั่ง จี เอ็ม สิบ มาเยอะแล้วครับผมตัว เอฟ สิบ อีกเดือนนี้เบาะรุ่นนี้ผมว่าสบายสุดแหละ มีการแบบสู้ๆเด้งๆนะครับผมอันนี้ประทับใจจริงๆนะครับผมโอเค อย่างที่บอกครับผมลำโพงให้ Harman Kardon มาครับผมเป็นแบบไม่ใช่แบบลำโพงแบบว่าไม่ได้แถมอะไรมาให้แล้วนี่ให้ตัวดีมาเลยนะครับผมแล้วก็ ลุคนะครับผมใน ใน cockpit นะครับผมบอกเลยว่าหรูหรามากๆเนี่ยคุณผู้ชมพวงมาลัยนะผมเป็นสปอร์ตแล้วนะนี่หล่อมากครับผม M Sport มีเจาะรูตรงนี้ด้วยนะฮะทรงใหม่นะครับผมแล้วก็ พวงจริงๆพวงแอบแอบคล้ายตระกูลไอเหมือนกันนะผมแต่ว่ามีความหนังขึ้นมาเยอะหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็มี paddle shift มาให้นะครับผมข้างซ้ายแอบเขียนคำว่า boost นะครับผม นะฮะแล้วก็จอนะผมแบบยาวนะครับผมตอนนี้ touch screen เหมือนเดิมนะฮะเท่นะครับผมเหมือน จี ยี่สิบ แอล ซี ไอ นะครับผม ตรงกลางยาวขึ้นนะ แอร์เป็นแบบนี้แล้วนะครับผมและ Ambient Light นะครับผมคล้ายๆกับ ไอ เจ็ด เลยนั่นเองนะครับผมหรือ ไอ ห้า หรือซีรีส์ เจ็ด นั่นนั่นเองนะครับผม ห้า เจ็ดเนี่ยเริ่มคล้ายๆกันนะฮะ แบบนี้นะครับผมคุณผู้ชมกด TikTok นะฮะ แดงทั้งคันครับ ให้ของเยอะมากนะครับคุณผู้ชมครับผม ห้าสองศูนย์ ดีนะเนี่ย เบลนะครับผม หยิบไปดูก่อน เบลเอ็มนะครับ อืม คอนโซลกลางคุณผู้ชมเป็นคริสตัลมา อ่า ตัวเริ่มคริสตัลแล้วปรับ volume อ่ายังเป็นยังเป็นแบบนี้ด้วยนะฮะ
เร็ว และ
อ่ายังเหมือนเดิมยังใช้ได้เหมือนเดิม และหัวเกียร์ไม่มีแล้วนะครับผมเป็นคริสตัลเล็กๆมานะครับผมทุกรุ่นเหมือนกันหมดแล้วนะครับผมอาจจะงงว่าจอดยังไงนะครับกด P ข้างล่างนะครับผมแล้วมันจะเด้งไป P เองนั่นเองนะคุณผู้ชม สวยงามหล่อเหลามากครับผมปรับแอร์ นะครับผมตรงนี้แบบใหม่ ทุกอย่าง ดูมินิมอลขึ้นนะครับผมเวฟทีมสีเงินเหมือนเดิมแต่มีความใหญ่ขึ้นนะครับผมแต่ผมว่าถ้าเราสั่งคาร์บอนมาเปลี่ยนเนี่ยก็ก็จะใหญ่ๆนะเน้นๆแน่นๆนะฮะ แอร์อยู่ในช่องนะครับผมสวย ทุกอย่างเนี่ยเก็บมินิมอลหมดในคอนโซลนะผมหล่อมากแต่คันนี้ไม่มีซันรูฟมานะครับผมเอ่อซันรูฟจะอยู่ใน ห้าสามศูนย์ ดี นั่นเองนะคุณผู้ชม สุดยอดมีกล้องในรถด้วยนะ เอส โอ เอส นะครับผมกล้องในรถนะครับผมทุกอย่างเพื่อความปลอดภัยของคุณผู้ชมนะครับผมบอกเลยว่าครบครันและไม่พอนะครับผมรุ่นนี้ Head Up Display มาตั้งแต่ ห้าสองศูนย์ ดี เลยครับครบนะฮะบอกเลยแน่นๆมาที่ข้างหลังกันบ้างนะครับคุณผู้ชมมีม่านนะครับผมมืดๆเลยนะครับผมแล้วก็มีไฟนะครับผมอ่า มีที่ชาร์จแบตนะครับผมหลังเบาะนะครับคุณผู้ชม ดีมากโคตรเจ๋งนะครับผมมีครบเกี่ยวใส่ของได้ด้วยนะครับผมใส่จอได้อีกนะฮะ น่าจะเป็น option เสริมนะครับผมแล้วก็ โอเคอย่างที่บอกครับผมข้างหน้านี่ผมปรับเบาะลงมาเกือบสุดแล้วนะครับผมและดูการนั่งของผมครับ นั่งได้นะครับ ชิวๆ เพราะขาข้างหน้านี่คือมาเกินกระจกหลังนะครับผมแล้วก็ headroom นะครับผม อาจจะถ้าเกิดสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แบบผมเนี่ยมันก็จะใกล้ๆหน่อย แต่ถามว่าแย่ไหมไม่แย่ครับผมโอเคนะฮะ ทุกอย่างดูดีฮะ very good อ๋อคุณผู้ชมครับผมแผงแอร์เป็นดิจิตอลนะครับผม เป็นแบบระบบ touch หมดนะครับผมมี Type C ให้ด้วยนะครับผมสองช่องไว้ชาร์จแบตไม่ใช่สองครับหนึ่ง สอง สาม สี่อันนะฮะ โอ้โห ดูแลทั้งการขับขี่นะครับผมดูแลทั้งคนใช้ทั้งนั่งข้างหลังทั้งคนโดยสารนะครับผมคุณผู้ชม
คาร์ซีทวางได้
สุดยอดคาร์ซีทวางได้ครับนี่ เราไม่กล้าไปนั่งนี้นะฮะเพราะว่าผมตัวใหญ่ไป โอเคฮะปิดรายการกันดีกว่าฮะครับผมจบรีวิวเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัว G หกสิบ นะครับผมซีรีส์ห้าคันนี้นั่นเองนะครับคุณคุณผู้ชมครับก็อย่างที่เราบอกไปแล้วผมว่า part คาร์บอนเนี่ยเริ่มทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับผมทั้งตอนนี้ที่มี already แบบพร้อมเสิร์ฟนะครับผม M Performance นะครับผม ที เอ เค ดี นะครับผมแล้วก็ Maxsun Design นะครับผมสามแบรนด์นี้มาแล้วครับผมก็เดี๋ยวมาชมกันนะครับผมอย่างคันนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาใส่ลิ้นหน้าก่อนเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะฮะแล้วก็ ขอฝากช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ Autobahn Thailand นะครับผมก็คือ YouTube Channel Facebook ไอ จี TikTok ช่องทางในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆคุณผู้ชมครับ Autobahn เว้นวรรคไทยแลนด์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะฮะแล้วก็ at sign ครับผมไลน์แอด Autobahn นะครับผมถ้าเกิดใครอยากจะสั่ง part คาร์บอนสำหรับใครที่หา G หกสิบ นะครับผมใครที่ใช้ G หกสิบ อยู่หา part สวยๆนะครับผมหาล้อสวยๆนะครับผมทักมาได้เลยผมมีโปรโมชั่นให้นะฮะวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ